โอเคโอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม
อ่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
โอเค
เพราะว่า ในช่วงที่สองเพราะว่าอาทิตย์แล้วเราผ่านมาแล้ว
เปิด
แต่ตอนนี้เราขาดเจ้าอ้ำไปใช่ไหมโอเคแค่นี้แหละ
มึง เออ
แค่นั้น
มึงรวยไฟฉายมากหรือไงวะ เฮ้ยทุกคนเราเจอเพื่อน ว้าวตัวใหญ่มากเลยอยู่ขวามือ
เฮ้ย
มันมีตัวอะไรอยู่ขวามือไหมโอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
พระเจ้า นั่นมันตัวอะไรมันดูหนักมากเลยเหมือน
แขนยาวสัตว์ แขนยาว
ดูสิครับท่านผู้ชมโอ้ยเพื่อนผมวิ่งหนีความกลัว <laughs> ไปละ ไปหามุมอื่นไว้ฝั่งนี้มันดูเด็ก
เฮ้ย เขาไม่ทำอะไรเราเลยเหรอ เฮ้ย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 ไอตัวกรงขังมา
มันดูมัน ไม่ไหนไหน โอ้พี่ใจเย็นนะค้รับพี่
โอ
ว้าวไปก็ได้พี่
ไอเชี่ยตัว
มันดูน่ากลัวมากเลยผู้ชมเชี่ยถ้าเราลงไปเราจะโอ้โห ดูจากการลงไปแล้วเราน่าจะตาย
ไม่รอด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 
เราต้องหาทางลง
โอ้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 
กูว่าเล่นกับคนนี้แหละพี่ทำงานคุ้มค่าจังมากเลยอ่ะพี่ดูน่ากลัวมากเลยพี่หยุดอยู่ตรงนั้นนะพี่ผมกลัวแล้วล่ะจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวปลาระเบิดมา
เฮ้ยไหนอะไร
ตัวปลาระเบิดมาตัวปลาระเบิดมา
ไม่เห็นมี ที่
โชว์ถ้าจะตายบอก
โอ้พี่เขาดูน่ากลัวมากเลยทุกคนพี่เขาเดินหนีเราไปแล้วเหี้ยคุ้มค่าจ้างแล้วล่ะ
ผมขอทดสอบอะไรหน่อย
ไอ้เหี้ยฟิล์มจะหมดละ
มันจะทำอะไรผมวะ
เอาละทุกคนนี่คือ คนกล้า
ลงไป มันไม่ทำอะไรผม
เฮ้ยอะไรเสียงอะไรระเบิด โอ้มันกินยาระเบิด
มันไม่ทำอะไรผมเลย
ทุกคน
เอาเลือดไม่
ดู
มันไม่ทำอะไร
ลดเหรอโชว์
สิ
ผมเลย ไม่
ตอนนี้เขากำลังท้าทายอำนาจมืดโอเคแบบฟิล์มหมดละไปกันได้
เอ้าเลือดไม่ลดเหรอ
ไม่ลดเลย
เอ้า what ปกติเลือดต้องลดนี่
ไม่ลดเลยเว้ย
เฮ้ย เอ้า
เขาไม่ทำอะไรเราเลย
เฉยเลยที่นึกว่าเลือดลดนั่นน่ะ
ไปเลย โคบี
ใช่จริงมันน่าจะเป็นการอัพ
ได้เวลาอัพโหลดแล้วทุกคนวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วดาวโอ้วันนี้เราไม่ได้อยู่ในดาวเราอยู่ในอุโมงค์
โอ้เปลี่ยนใหม่ ไฟฉายกูทำไมมันสว่างอะไรอย่างนั้นนั่นแหละ
ดูเก่าแล้วมันดูโซโอแล้วเราลงมาได้ยังไง
เอ้ยเดี๋ยว
ไปฮะไปกันต่อทุกคนสถานที่นี้มันแบบว่าดูเก่ามาก
คิม ไฟฉายใหญ่
ดูวิวดิดูวิวพุ่งไปเร็วมากเลย
เลยอ่ะ มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ของโลกอ่ะเหี้ยดูเก่าเอ้ยทุกคนเราเจอเพื่อนว้าวตัวใหญ่มากเลยอยู่ขวามือมันมีตัวอะไรอยู่ขวามือไหมโอ้
เอ้ย เฮ้ยโอ้
เจ้า
ย
นั่นมันตัวอะไรมันดูน่ากลัวมากเลยมัน
แขนยาวสัตว์ แขนยาว
ดูสิครับท่านผู้ชม โอ้ยเพื่อนผมวิ่งหนีความกลัว
โอ้ย
โอ้พี่ใจเย็นนะครับพี่
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย 4,000
ว้าว ไปก็ได้พี่ มันดูน่ากลัวมากเลยสักหมื่นวิวใช่อ่ะ
ไอ้เหี้ยตก
นี่แหละพี่ทำงานคุ้มค่าจังมากเลยอ่ะพี่ดูน่ากลัวมากเลยพี่หยุดอยู่ตรงนั้นนะพี่ผมกลัวแล้วล่ะจริง
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกปลาระเบิดนะ
เออไหนอะไร ไม่เห็นมี โอ้พี่เขาดูน่ากลัวมากเลยทุกคนพี่เขาเดินหนีเราไปแล้วยังคุ้มค่าจ้างแล้วล่ะ
โชว์ถ้าจะตายบอก
มันจะทำอะไรผมวะ
เอาล่ะทุกคนนี่คือ คนกล้า เฮ้ยอะไรเสียงอะไรระเบิด
เขาไม่ทำอะไรผมครับ
โอ้มันยิงยาระเบิด ทุกคน
มันไม่ทำอะไรผมเลยครับ
ดูสิ
เอาเลื่อนไม่ลดเหรอโชว์
ไม่
ตอนนี้เขากำลังท้าทาย
เอ้ย
ไม่เห็นน่ากลัวเลยอะ
เฮ้ยอ่ะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลยมึงถ่ายไม่ติดไอตัวนั้นน่ะไอตัว ระเบิดอ่ะ
ระเบิดอะ
ไปนอนไอ้น้อง
แน่นอนได้ตังค์แล้ว200กว่า แต่ว่ายอดวิวเราต้องทำเยอะกว่านี้ ไอโชว์เตียงกู
ที่ไหนก็เหมือนกันแหละ
ไอ้เหี้ยกูเลี้ยวซ้ายมาก่อน
ไม่ สีเตียงไม่เหมือนกันไอ้สัตว์
ที่นี่แยกติกู
แต่กูไม่แย่งตีนคิมแน่นอนกินคิมมันอุบาทอะ
โน
โอ้โห
พูดความจริง
อ๋อกูยืนขึ้นเลย
ไอ้นี่ไงเราลืมเรื่องนี้แล้วเนี่ย
อาชีพครับคือยังไม่ต้องทำก็ได้มันยาก
อ๋อ
อย่างอันเนี้ย อัปโหลดวิดีโอที่มีไอ้สัตว์ประหลาด ห้าตัวครับ
โอ้เมื่อกี้เราเจอ2สินะ3สิ
อันเนี้ยสองอันเนี้ยสองตัว
เราเจอ 3
แต่เราต้องรับก่อนนะถึง
แล้วก็เต้นไปกันเถอะ
นั่นสิ
Catch
ตก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคิม ไอเด็ก
แล้วกล้องใหม่อ่ะ
อ้าว
อ้าว
เอ้า ไอ้คิม
จบกัน
Catch เอาทุกคนอุปกรณ์ถ่ายทำเราหายอ่ะโอ้ เฮ้ยแล้วมันต้องทำไงอ่ะมันต้องลงไปเก็บงี้ป่ะหรือมันหลุดหรือมันไปห้องพยาบาลผมก็ไปดูกัน
โจอุปกรณ์ทำมาหาเด็กหายไปแล้วเว้ย
จบกัน ไอ้คิม
กูเจอแล้ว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  ไม่ต้องบอกมันต้องบอกมัน เก็บ ไปถามมันมึง
อยู่ตรงกลาง
เจอไหม
ไม่เจอ
มึงไปหาเลยนะ
ไปหาเลยเฮียอุปกรณ์ทำหาเด็กเราเฮีย
เชี่ย กล้องโซนี่แคมกู
ไอ้คิมมันอาจจะรีก็ได้นะมึงมีของติดตัวอย่างอื่นอีกไหมมึงลองกระโดดลงไปดู
ไม่มีอ่ะ
ลองกระโดดลงไปดู
ไม่มี
ไอ้โง่เอ้ยอยู่ดีเว้ยควาย
มาถึงก็ฮาเลยอ่ะ
เจอ เจอไหมเจอไหม
เจอไหม
ไม่ <laughs> มันอาจจะเป็นลงไปรอเราอยู่ข้างล่างแล้วก็ได้ลองลงยานไปดูดิ
เราไป เออเออเออ
เอาละทุกคน
เดี๋ยว เราไปดูในบ้านยังเราไปดูในบ้านยัง
เราคุยกับกล้องจริงกัน
เราไปดูในบ้านยัง
เดินกลับไปดูในบ้านดิ เอาอุปกรณ์ทำมาหาแดกหายไปเลย
คอนเทนต์
เอาละ สำแล้วที่เป็นชื่อคอนเทนต์แมนใน Discord
จะวิ่งก็ไปกับผมก็ไปกับผมไป
เอาละทุกคน ไม่มีกล้องเลย
เอ้ยกิฟ
เราใช้กล้อง
คิม
ฮะ ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยมึงตลกมากไหมวะ
เอาไปเอาไปเอาไปคือไอ้
ฮะ เอา
เดี๋ยวกูเฉลยก่อนเดี๋ยวกูเฉลยก่อนมันอยู่ไหนกูเฉลยก่อนคือมัน drop ลงไปใช่ไหมแล้วมันกลับไป spawn ที่บนโต๊ะกินข้าวไอ้คิม
อ๋อโอเคโยนใหม่
ตั้งนานแล้วแล้วพวกกูก็หลอกให้มึงกระโดดลงไปทีนึง
เย็ดแม่เอาล่ะทุกคนวันนี้เรากลับมากล้องใหม่กับ Sony A7 ของเรานะ
เฮ้ยเหี้ยไม่มี
เฮ้ยพูดไม่ได้ใช่ไหม อยู่กันช่วงสปอนเซอร์ไม่มา
โซวี่โซวี่
โซวีไม่ใช่โซนี่นะ
โซวี่โซวี่
เอาละทุกคนเรากลับมาที่เดิมกันอีกแล้วอะ ที่เดิมที่เราไม่ได้ไปไหนเลยไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนอาจจะต้องไปทางสีฟ้านะเหมือนแว่นสักยี่ห้อหนึ่ง
อืมใช่ซีฮอที่เราสามารถผ่านไปได้โดยที่มันสามารถป้องกันเราจากแสงสีฟ้าได้ฮะ
ไปละ
ฮะ
ลองไปลึกๆไป
พูดอย่างนี้เขาก็รู้กันหมดเลยไอ้เหี้ย
เอาละ
ไปลึกๆไปไปลึกๆไป
เฮ้ยมีของ
เอ้ย ไม่มีอะไรแต่กูเห็นตัวอะไรใหญ่ๆข้างบนนั่นคืออะไรว้าว เอาทุกคน เพื่อนเก่าเราเองแมงมุม
โว้ย
เวทแล้วไง
ชิบหายแล้ว
เพื่อนผมกำลังจะโดนแดงงำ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 ตายไว้เลย แดกให้อร่อยอ้าวเหี้ยตายจริง บ้าละ
เอาโชว์มา ถือขึ้นมาเก็บของแล้วค่อยให้เดินออก มา ตากล้องกูไปไหนแล้ว
โอ้แล้วมันร่างของเพื่อนผมเย็ดแม่
โจได้ยินอะไรไหม พอยัง โอเค เอ้ยทำไมเสียงไมค์โชว์เงียบวะ หรือว่าโชว์ไม่ได้พูดเนี่ย ไอ้โชว์มีหนอนนะมีหนอนอยู่ทางซ้ายลองด้วย มีหนอนที่ทำให้เราตัวติดกันอยู่ทางซ้าย
เหลือจะเชื่อจริงๆไม่น่าเชื่อเพื่อนผมจะไม่ตาย
มันมีหนอนอยู่อ่ะมันมีหนอนตัวติดกันอยู่
มา นี่มาทางนี้มาทางนี้
นั่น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 มันอยู่นั่น
โอ้ทุกคนนั่นมันหนอนดีที่ทำให้เรามีความสัมพันธ์กับเพื่อนมากขึ้นไปละ
<laughs> ไปดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนดูด
โอ้ นั่นพี่คนเดิมอีกแล้วหรือเปล่าใช่ไหมพี่เอ้าพี่คนเดิมสวัสดีครับผม เฮียดูน่ากลัวมากเลยอะรอบเนี้ย
เฮ้ย
เอ้ยพี่ของผมจะไม่ทำอะไรแต่เพื่อนผมได้ทำการจ้องเรา เดี๋ยวเพื่อนผมได้เด้งดึงตายแน่นอนอ่ะ พี่เขาคงไม่ทำอะไรเราหรอกจริงฟิล์มจะหมดแล้วอ่ะ พี่แม่งโคตรน่ากลัวเลยอ่ะดูดิโอเคหมดแล้ว
โอเคกลับ
โชว์
เสียงโชว์หายอ่ะที่ไม่ได้ยินเสียงโชว์
ไอโชว์มันตายไปแล้วนั่นภาพหลอน เอ๊ะทำไมโชว์มันเดินอย่างนั้นวะมันมีซอมบี้โชว์ไหมเนี่ย
ไม่โชว์ดับ มันอาจจะมีนะ
ผมว่าบั๊กครับ
อ้าวได้ยินเสียงอ๋อบัก
ไม่
ไม่แต่ Discord จะ Discord
อ๋อนี่เสียงจาก Discord โอเค
โชว์น่าจะตายไปแล้วนั่นน่ะลากผีแล้วมันกำลังหลอก
เปิด Discord เลยเปิด Discord เลย
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวจบเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนอาจจะดีขึ้นก็ได้
ใช่เดี๋ยวอาจจะหายเพราะว่ามันน่าจะตื่นเพราะว่าพี่ชุบ ตอนนี้ชุบเหลือ2 ครั้งครับ
เก็บกล้องยังไง
มีจำนวน
โอเคได้ละ เอาทุกคนเราพร้อมกลับกันละไปกันเลย
ได้ยินกูไหม
ได้ยิน
โอเคได้ยินไปเอากล้องไป
แล้ว
บัก
ได้เวลาตัดต่อวิดีโอ
เฮ้ย
อย่าเรียกตัดต่อเรียกว่าไลฟ์แผ่น
มันชาร์จใหม่ได้
โยนลงไปสิ เอ้ามึงชุบมันขึ้นมาสินะ
ใช่แล้วฉันเป็นคนชุบโชว์ขึ้นมา
เอาเราไปดูความตายของไอโชว์กันดีกว่าคลิปเด็ดไอโชว์ตาย คลิปเด็ดหนุ่มโดนแมงมุมกินคาลังเอาทุกคนเรากลับมาที่เดิมกันอีกแล้วอะ
<laughs>
ที่เดิมที่เราไม่ได้ไปไหนเลยไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนอาจจะต้องไปทางสีฟ้านะเหมือนแว่นสักยี่ห้อหนึ่ง ไปละ
อืม
เราอยู่ทางแยกอะเราต้องไปทางไหนขวาลายซ้ายอัปรีทุกคนผมเจออะไรไม่รู้เรื่องแสง เป็นทางให้เราไปต่อแน่ๆเลย เพื่อนเก่าเราเองแมงมุม
แล้วไง
เพื่อนผมกำลังจะโดนแดงงำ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 ถ่ายไว้เล
โอ้โห
ย แดกให้อร่อยอ้าวเฮียตายจริง โอ้แล้วก็ซากเพื่อนผมยัดแหม ทุกคนตอนนี้ผมติดอยู่ในใยแมงมุมช่วยผมด้วย ผมติดโอเคผมหลุดออกมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย มันวิว
เพื่อนผมยังไม่ตายเหลือจะเชื่อจริงๆ
ต้องเยอะกว่านี้อีก ยอดเราต้องเยอะกว่านี้
ไม่น่าเชื่อเพื่อนผมยังไม่ตาย โอ้ทุกคนนั่นมันหนอนดีที่ทำให้เรามีความสัมพันธ์กับเพื่อน
12,000 แล้วตอนนี้ 13,000
เราเจอ 2ตัวแล้วใช่ไหม
มากขึ้น โอ้ทุกคน ทางนี้มันน่ากลัวมากเลยอ่ะมีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
ไอ้นี่มันถ่ายอะไรเป็นทั่วเลยดีวะ
นั่นพี่คนเดิมอีกแล้วหรือเปล่าใช่ไหมพี่เออพี่คนเดิมสวัสดีครับผม
เฮ้ย
เอ้ยพี่เขาเหมือนจะไม่ทำอะไรแต่เพื่อนผมได้ทำการจ้องมาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนผมได้เด้งดึงตายแน่นอนอ่ะ พี่เขาคงไม่ทำอะไรเราหรอกจริง ฟิล์มจะหมดแล้วอ่ะ พี่แม่งโคตรน่ากลัวเลยอ่ะดูดิ
เฮ้ย
ยังหมื่นก็คนวิว
19,000ขาดอีกประมาณ12,000อ่ะ ขาดอีก12,000
โอ้ย
เฮ้ย
แค่นี้ก็เสียแล้วปะวะ
เฮ้ยเฮียบ้า
save วิดีโอ
นะเราทำได้ขนาดนี้ได้ยังไง
โหตากล้องระดับมืออาชีพไปนะ
น่าเกลียดดิ
ว้าว
ไอ้เหี้ยกูไม่นอนเหรอเปลี่ยน โอเค
โอ้ยเอาทุกคนวันนี้เรามีเงิน500 บาทเอ้ย 500 เหรียญ
เอ้ยโชว์ซื้อไอ้ที่ช็อตเลยไหม
ก็ดีนะครับ
เรา <laughs> รู้สึกอยากซื้อที่ชาร์จกันแล้วล่ะส
เอาเลยเอาเลยเอาเลยถ้าทำคอนเทนต์ได้อันแรกอะเมื่อกี้
ิ
เออน่ะนะ เออ ซื้อนี่เด้อ
คิดอย่าทำตัวเหมือนชีวิตจริงดิวะ
ซื้อของเกิน
ของ Shopee เนี่ย
เฮ้ยเขาอยู่ตรงไหนอ่ะแต่สปอนเซอร์เราหายเอ้ยเยี่ยมไม้ช็อตใช่อ่ะ มันจืดเพื่อนได้ปะโอ้ย
อย่า
ชิบหายแล้วมึงให้ผิดคนแล้วตะมิก
มันจัดกูไม่อย่างไรอ่ะ
มึงให้ผิดคนเลย อะไรตะมิกไอ้โชว์มึงเอานี้ไปด้วยดิ
กูก็มีเหมือนกันไอ้สัตว์
ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่เขาเต็มแล้วเขาเต็มแล้วเขามีไฟฉาย
นี่พี่ก็มีที่ช็อตนะ
เอ้ย เอาละทุกคนตอนนี้มีโรคจิตอยู่ในกล้องผม
มึงช็อตมึงทำลายหมอ
ช่วยผมด้วย ไอ้เหี้ยนี่มันน่ากลัวกว่าสัตว์ด้านล่างนั่นอีกดูดิมันจะช็อตผมท่านผู้ชม
มึงอย่ากดถ่ายนะอย่ากดถ่าย
เฮ้ย กูกดถ่ายจริงๆโอ๊ย
ไอ้กลัว
เลิกหยุดสักทีดิไอ้เหี้ยกับไม้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย มึงกลับไปชาร์จคืนเลยแล้วมึงก็ไม่ต้องมาใช้ช็อตพวกกู
เหี้ย ไม้ไปช็อตผีไอ้สัตว์ช็อตกูหำแม่มึง ไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยว
ไม่ใช่ของอันตรายไว้กับมันไม่ได้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงดูนะอุปกรณ์จริงๆไม่อยู่ตรงนู้นเว้ยไอ้เหี้ยนี่มันไม้กล้องไม้โคตรไกลเลย
ไอ้เหี้ย
ปะปะปะ
เอาโชว์เอานี่ไป
มันมีมือว่างไหม
เต็มแล้ว
เปิดรายการ
เออว่ะ
อ๋อโอ้โหโอเค
อ่ะเก็บไว้ข้างในก่อนอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ข้างในเดี๋ยวไว้เปิดกับปิดก็ได้อ่ะ
งั้นมึง
เย็ดแม่
อย่า
ไม่เป็นไรโชว์เราออกไปชาร์จได้
กูไม่ให้ออกโอ้เอาละทุกคนเราก็กลับมาที่เดิมอีกแล้วไม่มีอะไรใหม่หรอกบอกเลยไปกันต่อ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวว่าเราต้องวิ่งขึ้นสูงอ่ะอันนี้มันไม่ได้ลงลึกอ่ะอันนี้คือขึ้นสูง
โดดดิโดดเนี่ยโดดโดดเอา
ระวังนะโชว์นะ
มันจะโดดไปไหนอ่ะหล่นมาตายนะมึงเอาละทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นมาสูงมากพอ ก็ที่นี้มันดูโอน เดี๋ยวไปกันต่อเอาทุกคนตรงนี้มันดูสว่างเกินไปเราอาจจะต้องไปทางขวาเราชอบทางมืดๆนะ
มันก็ทางเดิมนะ
ทางมืดๆมันมีอะไรดีเสมอเลยแหละ ทางนี้เลยทุกคนอุ้ยนั่นมันตัวเหี้ยอะไร
นอน
เอ้ยนี่มันหนอนเลวอีกแล้ว
อย่าเข้าไปใกล้มันนะเดี๋ยวมันจะติด
ไปละ ไปละกูไม่อยากติดกับมึงอ่ะ
นะ ผมว่าผมเจอผีนะ
โอ้เจอจับ คิมมาถ่ายแล้ว คิมมาถ่ายแล้ว
อะไร อะไร เพื่อนผมเอ้ามันรวมร่างกันอีกแล้วมันมีไม้ช็อตแต่มันไม่ช็อต
คิ มเมื่อกี้มันช็อตไปแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่มีตัวใหญ่เมื่อกี้เนี่ยด้านหลัง
ไทย
มันเอาไปไหน
ไหน วะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่อันนี้โจ
มันช็อตผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้มีตัวลงไปด้านล่างนะมันลงไปด้านล่างนะคิม
มึงจะลงไปจริงๆเหรอ
ไม่ใช่ร่างนี้ไม่ใช่ร่างนี้มันน่าจะเดินอ้อมเราละ
ฟังผมค่อนข้างดีเลย
ไม่ผมว่าผมเจอผีครับมันตัวของจิตหลอนครับ
เจอวิญญาณเหรอ
ว้ายว้าวว้าวว้ายนั่นมันตัวอะไร
เออ
น่ากลัวมากเลยหนีหนีเลยกลัวกลัว
เฮ้ย ตัวมีดครับ
กลัวกลัว
เฮ้ยตัวมีดหนีเลยหนีเลยหนีเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ไฟผมหมดแล้วนะ
หนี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 
ไฟผมหมดนะไฟผมหมด
เอ๊ะโชว์นำโชว์เป็นคนเดินนำ
เอาละทุกคน ตาย โอ้ยเรามากเลย ไอ้น้องมา ทุกคนดูน้องนั่นสิวู้ฮู้มันจะมาฆ่าเรา
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮียนั่นฆ่าเราแน่ เอาไปละ
โอเค มาพี่ช่วยละมา สามัคคีไว้โชว์สามัคคีสามัคคี
เฮ้ยเฮีย
อันนี้
ไฟผมหมดแล้วช็อตได้แค่4 รอบ
โอเคฮะ
สามัคคีคือพังลงกันไปแล้วทุกคนตอนนี้เรากำลังกลับกันแล้วมันดูน่ากลัวแถมเอาหนอนกันไปด้วยเฮียเชี่ย ทุกคนดูมันรักกันมากเลยสองคนเนี่ย
เขาเรียกสามัคคี
โอ้โห สามัคคีคือพังทุกคนเคยได้ยินเปล่าไปละ
กูบอกก่อนนะเมื่อกี้กูไม่ได้ตั้งใจช็อตมึงเว้ยกูจะช็อตหนอนออกจากตัวพวกกูเว้ย
จะช็อตหนอนออกใช่ เอ๊ะ
กวนได้หลายวิวอยู่แหละไอ้เหี้ยคอนเทนต์ช็อตเพื่อน
ได้หลายตัวอยู่นะเมื่อกี้ เจ๋งเลย มึงหยุดคว้างนั่นสักที
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเกมกับบั๊กหลักไอ้เหี้ย
แบตชาร์จนี่หยุดเลย เรียบร้อย
ผมได้สิ ไอ้สัตว์เดี๋ยวแผ่นมันเปิ้นดินแล้วแผ่นเป็นลายเดี๋ยวมันสะดุด
ยินเรื่องจริงเลยเนี่ยเรื่องจริงเลยนะสำหรับคนใจแผ่นนะ
ใครรู้แสดงว่าแก่นะครับ
โอ้ยเหี้ย
ไม่เราก็ใช้ปากเป่าฮ่าแล้วก็เช็คกับเสื้อเว้ย
โอ้ยลายหนักกว่าเดิมอีก
ไอ้เหี้ย มา มาดูคลิปนะดูคลิปนะ
โอเค
ตั้งชื่อคือว่าโรคจิตมีไม้ช็อต ไอ้เหี้ยนี่มันน่ากลัวกว่าสัตว์ด้านล่างนั่นอีกดูดิมันจะช็อตผมท่านผู้ชม
มึงอย่า
โอ้เอาละทุกคนเราก็กลับมาที่เดิมอีกแล้วไม่มีอะไรใหม่หรอกบอกเลยไปกันต่อ
คิมมึงปรับเสียงพี่ลงด้วย
เอาละทุกคนตอนนี้พวกผมก็ขึ้นมาสูงมากพอ ก็ที่นี้มันดูโอน
โอเค
เดี๋ยวไปกันต่อตัวเหี้ยอะไร ไอ้นี่มันหนอนเลวอีกแล้ว
นอนทำไมในจอ ไอ้คิมมันเห็นไม่เหมือนเราวะ
เพื่อนผมเอ้ามันรวมร่างกันอีกแล้วมันมีไม้ช็อตแต่มันไม่ช็อต
คิม คิมเมื่อกี้มันช็อตไปแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่มีตัวใหญ่เมื่อกี้เนี่ยด้านหลัง
ไอ ไหนวะ
มันเอาไปไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ไม่ใช่อันนี้เจ้า
ครับผม
จานเหรอ
ว้ายว้าวว้าวว้ายนี่มันอะไร
เออ
น่ากลัวมากเลยหนีหนีเลยกลัวกลัว
เฮ้ย ตัวมีดครับ
กลัวกลัว
ไฟผมหมดแล้วนะ
เฮ้ยตัวมีหนีเลยหนีเลยหนีเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ไฟผมหมดแล้ว
คนเดินนะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราหนีความตาย ผมวิ่งเร็วมากเลยอะ ทุกคนดูน้องนั่นสิ มันจะมาฆ่าเราเฮ้ยเฮียนั่นฆ่าเราแน่
เฮ้ยชิปมา
ดูสองคนนั้นเอาตัวรอดครับทุกคน มันมาแล้วเสียงมันดูน่ากลัว เฮ้ยเฮีย
สามัคคีไว้โชว์สามัคคีสามัคคี
เอาช็อตได้แค่4 รอบ
สามัคคีคือพังลงกันไปแล้วทุกคนตอนนี้เรากำลังกลับกันแล้วมันดูน่ากลัวแถมเอาหนอนกันไปด้วยเฮียเชี่ย
โอเคฮะ
ทุกคนดูมันรักกันมากเลยสองคนเนี่ย โอ้โห
เขาเรียกสามัคคี
สามัคคีคือพังทุกคนเคยได้ยินเปล่า
ไอ้ยี่นี่มันพูดไม่หยุดเลยโจมันพูดไม่หยุดเลย
วู้
กู save เลย
ของดีกู save เลย
เซฟไว้เล ย เฮียอุ้ยเฮียยังไงก็ถึงยอดไอ้สัตว์เอ้ยกูแม่งยูทูบเบอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทะลุยอดเลยว่ะเหี้ยโคตรเยอะ ไอ้เหี้ยป้า
กูแม่งคอนเทนต์
ผมไม่อยากนอนข้างมันกลิ่นตัวมันแรงแต่ผมไปก่อนดีกว่า ก่อนเป็นเตียง
เว้ย